คนมาข้างผีแล้วเที่ยวผีนี่ตี้มอนโชว์โอ้ยตี้มอนโชว์แต่ว่าผมแม่เหมือนมึงเฮ้ยกูลงเลย
ใช่
กูว่าลงเลยกูจะกลับบ้านแล้ว ไม่เคยดูรายการกูปีอะ
แฮ่คนหมี
แฮ่คนปี
แฮ่คนผี
แฮ่กูแล้วโอ้ยเก่งทำไมวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหนาเนี่ยเกี่ยวตีกูเนี่ยขอโทษเดี๋ยวจะไม่อยู่กันเลย
เออ
กูพามานี่วันนี้เด็ดเลย แต่ว่าเรียนนี้แจ๋วหล่อนั่งมาวันนี้วะ
เฮ้ยหลอนจริงๆด้วยหลอน มีคนหลอนเนี่ยอย่าท้าดิกูมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
วะเล่นเลย
โอ้ตายโอ้เวลาเราโทรศัพท์เนี่ย ก็อยากเรียนใช่ไหม มีเกมที่เล่นในห้องเนี้ยคนตายหลังห้อง มึงเข้าไปกระเป๋าทีละตัวได้ไหมเขาไม่หยิบมา
เดี๋ยวเข้าไปดูได้
มึงไปไปเลยไป
เย้ไม่คุ้มหน้าเฮ้ย
มึงจะเจอเลยเหรอ
ไม่
ไม่มีหรอก
เออ
เฮ้ยมัน ถ่ายเนี่ยพอไปเนี่ย ตัวผีอะไม่ถามอะไรไม่รู้ต้องมา มาใคร ทำกล้าไหม ไม่ต้อง แล้วแค่คนต่อไปอะมึงไปกลัว
เฮ้ยมึงเจอ
เจอแล้ววะไม่มีเลยเว้ย มึงกล้าไหมไปเลยไปไป
ไม่มีอะไร
ไม่มีเลยนะ
เดี๋ยวมึงนะ
เข้าเลยเหรอ เฮ้ยมึงไปไม่ได้เหรอวะ
เอาไปเว้ย
ไอสัตว์ยัง
ยัง
ไม่เชื่อกูยังไม่ให้
ไม่เอากลัว
กูมันยังไม่ออกเว้ย
เอาหายไปไหนวะ เฮ้ย เอา อร่อยไหมสัตว์แดกอยู่คนเดียวเนี่ย
อร่อยดีกรอบ
เฮียมากินบ้างดี เฮียแดกเยอะมึงอะ หัวแดกน้ำขี้มือจะอร่อยไหมเนี่ย
น้ำแข็งแข็งเย็นก้อนว่ะ เย็น
โอ้ยเค็มปีเลยเฮีย
ที่มือต้า ไอ้ออฟ
ไอ้ที่มือกูอ่ะบำรุง
วันนั้น
บำรุงเลย
เฮ้ยให้กูเล่าก่อน
ไม่รู้
วันนั้นทำไมวะ
วันนั้นเว้ยกูลงไปเปิดตู้เย็นเว้ย
ทำไมวะ
กระเด็นเลยเฮีย
ทำไมกระเด็นวะ
เจอผักไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
แม่งเป็นถ่านเลยเฮียโคตรแรงอ่ะ
มึงขำไหมขอหน่อยดิ
ขอยืมวะขอยืมวะขอยืมไว้อะไรให้มึงอ่าน1 นาทีครับ
หุย ยืนไปเลยสัตว์กูกลับแล้วไปเว้ย
เอ้ยรีบรีบอีกแล้วรีบ
นี่จะไม่เข้าเรียนกันใช่ไหม
เข้าทำไมแล้วเข้าเลย
กี่โมงเนี่ย
เขาทำมายังเช้าอยู่เลยเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยโรงเรียนก็เปิดตอนเช้ามึงจะเข้าตอนไหนอะ
เข้าเที่ยง
โรงเรียนเปิดเที่ยงคืนมั้งไอ้เหี้ยตลกอะ
เที่ยง
เฮ้ยวันนั้นเว้ย
ไงวะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวเว้ย เย็นตาโฟไอ้เหี้ยซื้อกลับมากินบ้าน
เป็นไง
ไม่ทันกินหว่ะแม่งหกเลยสัตว์
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยแม่งน้ำตาลพริกไอ้เหี้ย
โอ้ยเขาให้มาเยอะป่ะ
เออให้มาเยอะหกเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตลกตรงไหนวะเนี่ย
มีฮาไหม ขำดิ
มึงโดดน้ำเลยสัตว์มึงโดดลงน้ำไปเลย
ไปเลยมึงไปซ่อมเลยนะ
กูไปด้วย
เหี้ยที่หลังไม่ไปแล้วผีแม่ง
มึงไม่เอาหายเลย
เห็น ทำไมอ่ะ ถ้าเกิดเขาเป็นผีนะเขาจะไม่หลอกเออคนแรกเลย
ขนาดนั้นเลย
เออนี่ชอบ
อะไรอ่ะ
ยุ่ง
โอ้ต้า วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังเว้ย
อะไรวะ
เต้ยจัดการนี้เต้ยจัดการ
เฮ้ยแป๊บนึงนี่คนยังไม่ครบเลย
เออว่ะ
แป๊บนึงคนยังไม่ครบ
นี่ไงมาแล้ว
เคลียร์เลยครับท่านเต้ย
ไหนก็มาครบแล้วเฮ้ยกูมีเรื่องอะไรพวกมึงฟัง เมื่อคืนห้องสี่มันขึ้นมากระเป๋าเว้ยแล้วมันเจอผี ผีอะไรวะ ผีที่ไหนเพื่อนแกล้งมึงคิดมาก ไม่ตามไปกูไหม
ไปไหนวะ
ขึ้นไปห้องที่มันเจอน่ะ
ไปทำเหี้ยมึงไม่กลัวผีเหรอ
ไม่กลัว ไปปะ
ไปก็ไปดิ
เออ คนอื่นไปปะ โอ้ยตลกแล้วก็ยิ้ม ไป เออมึงไปใช่ป่ะ
ไปดิ
คืนนี้มึงไปกู
ไปอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงกลัวเหี้ยเลยโรงเรียนเรียนมาตั้งแต่เด็กอะ
นัด
เฮ้ย เฟิร์นคบกับโอตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
คบมาสักพักนึงแล้ว เออเขาก็มาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้เหรอ
อืม
ไม่สนเลย
ไม่เห็นมีใครบอกเลย
อ่ะก็นึกว่ารู้อ่ะ เออ ก็นึกว่ารู้แล้วไม่เห็นรู้ทุกเรื่องนี่
เนาะ
อุ้ย ยังไงเนี่ย
เออ แล้ว ยังไงเรื่องต้าออฟเย็นเนี้ย
มันขึ้นไปจิ้นกันแน่แน่100% ให้พันเลย แน่แน่ๆอะไม่อยากจะนึกภาพอ่ะฟิน
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ
อ๋ออ๋อ
น่ารักที่สุดอ่ะ
ที่สุดอ่ะ นี่แล้ว
หิวด้วย
เออ
กลับเถอะไปกลับกันเฮ้ยซื้อตามนะ
โอเคไปเลย
เดี๋ยวปะ
เฮ้ยเหี้ยตัวล็อกว่ะ
มึงมาผ่านนี้ก็ต้องล็อกดิ มึงไม่ต่างเลยปะ อุ้ยเอาช่วยกูดิ
เฮ้ยตา มึงเคยได้ยินเหรอวะเขาบอกว่าถ้ามองที่กระโดดเข้าไปจะเจอวะ
เจออะไรวะ
ใต้กระโปรงผู้หญิง
โอ้ยเหี้ยนี่
เฮ้ยตายังมีอีกทีวะ
มึงยังเล่นอีกเหรอ นะเจออะไรไหม
เจอดิสัตว์
เจออะไรอ่ะ
หน้ามึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอแล้วสามรอบอ่ะ
โอ้ต้าไม่เห็นมีเหี้ยอะไรวะ
จะมีได้ไงอ่ะมันก็หลอกอ่ะดิ
โอ้ยสิ่งแม่งขี้โม้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย แกมึงเมื่อคืนเจอวะ เจอเหี้ยอะไรไม่มีอะไรเลย
เออเหี้ยไม่เห็นมีอะไรเลยพวกไอ้สี่แม่งโง่ไอ้สัตว์
เออเธอ
ไม่ดีหรือไงไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วเหี้ยแม่ง
อ้าวหนุ่มๆมาไงเมื่อคืนไปจิ้นกันมาตึกเป็นไงบ้างมีความสุขใช่ไหม
ใครกินกันวะ
แน่แน่แน่ เฮ้ยรีบไปทำกันบ้าน ใส่ตาหวานเลย
เฮ้ยไงเฟอร์มาแล้วเฮ้ยมึงอย่างเงี้ยอยู่เพื่อนกันดีงานยังไม่เสร็จเลยอ่ะเออไปแล้วนะไปทำงานแล้วนะ ไปไหนวะ เฮ้ยมิว เฮ้ยเดี๋ยวกูไปทำธุระก่อนนะ ไหนวะฮะไปไหนไปดูพี่เขาเล่นดนตรี
เฮ้ยเนี่ยกูนี่เขาอย่างนู้นอ่ะ
ไหนวะ
มองทำไมว่าวันนี้30 สุกถุย13
มึงจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
เออ
กูไปมาแล้ว ไกลออฟไม่เจออะไรทุกอย่าง
ไอ้เมื่อวานมันเรื่อง12
ไอ้เหี้ยมันเหมือนกันนั่นแหละ
ตบแต่เก่าอ่ะ
นี่มึงจะขึ้นไปจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่รู้ว่าแล้วออฟอยู่ไหนอะ
เออไอ้ออฟไปไหนวะ
ไอ้ออฟโอ้โทรตามดิ
เฮ้ยพวกเราไปยังวะพร้อมแล้วเว้ย
มึงเป็นเหี้ยมึงเนี่ย ไปเลยไปดิมึงก็นำ
โอ้ยจะเอาหาไปยังไปก็ไปเหี้ยนี่มันจริง
เฮ้ยมิวแล้วเฟิร์นอ่ะ ไม่รู้แม่กลับบ้านเถอะปะ
อ้าวน้ำมิวไปไหนอ่ะคุณเป็นคนนั่นเลย
ไม่ไปกลับบ้านเรามาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วไปกันดิไป
ไปกลับเถอะ
ไป เฮ้ยห้องเนี้ยมาหลายตาว่ะเห็นเจอเหี้ยอะไร เออไม่มีอะไรจริงเว้ยเข้าไปดูเลยวะ
เรากลับกันเถอะ
วันใหม่มันอาจจะมีอะไรใหม่ๆก็ได้ใครจะรู้
ไม่แน่นะเว้ยกลับดีมันไม่มีอะไรหรอกเมื่อวานไม่มีอะไรวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกกลับอีก
ไอ้ออฟมึงไปดูกูใหม่สองคนไปดิ รอเนี่ย
เชียร์ลองตัว
เฮ้ยออฟ ห้องนี้เมื่อวานเราก็มาแล้วนี่หว่า
เออว่ะก็ไม่เจออะไรนี่หว่า
มีอะไร ประตูไว้เหรอ
ห้องไหนห้องนู้นเหรอ
เฮ้ยไอ้ต้ารู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังกูปะวะ เออว่ะ เฮ้ย ไม่อะไรวะ เฮ้ยเห็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวดูดิ
เฮ้ยตามดูเฟิร์นดิ กูอีกแล้วเหรอ
เอ้าเฟิร์ส มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ยมึงมาดูอันนี้
เอาไอ้เหี้ยมึงเข้าเป็นคนแรกมึงก็ดูกูดิเรื่องด้วยวะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตื่นว่ะทำไงวะเนี่ย
เอ้าเหี้ยเล่นตลกอีกแล้ว
เฟิร์น เฟิร์น ไม่มีเลือดด้วยว่ะเฮ้ยโอ๊ตกูอยู่กับใครวะ
ใจมันบ้างดิ
เฟิร์น
เอา กูตายวะ
เฮ้ยเฟิร์นตายได้ไงวะ
เฮ้ยใครฆ่าเฟิร์นวะ
เฮ้ยเสร็จแล้ว กลับกัน
เฮ้ยลืมของไว้ชั้น5เพื่อนเอาด้วยเลยดิ
อ้าวงั้นก็บอกมาไว้นี่นะ
เออ
มิวทำไมมองกูวะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรปะเนี่ย เอาดีๆดิเป็นเรื่องก็บอกกูดิวะ มึงคบกับโอ๊ตทำไมไม่บอกกูก่อนอะกูก็รู้มึงจะรู้ กูไม่รู้ มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่ากูชอบโอ๊ตอะกูไม่รู้ไงไม่รู้ได้ไงแล้วทำไมทุกคนรู้อะกูจะไปรู้มันไหม กลับมาก่อนดิทำไมอีกวะ เลิกกับโอ๊ตดิไม่ไม่เลิก ถ้าอย่างนี้
เฮ้ยมิวทำไมทำแบบนี้วะ
ทำไมทำอย่างนี้หรอ โอ้เขาก็เฟิร์นทำไมไม่บอกเราวะ โอ๊ตก็รู้ว่าเราชอบโอ๊ตอะ ให้ความหวังทำไมวะ เสียความรู้สึกนะ แล้วรู้ปะ ยิ่งทำอย่างเงี้ย ยิ่งทำให้เราเกลียดมัน
เฮ้ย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  กูไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้นี่หว่า แล้วมึงทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
พอแล้ว
ทำแบบนี้แล้วได้อะไรขึ้นมาวะ เราก็ตายไปแล้วอะทำแบบนี้ทำไมอะ
ในเมื่อทุกอย่างเป็นแบบเนี้ย ก็ไม่มีทางเลือกแล้ว
อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข เปลี่ยนเรื่องราวที่ผ่านพ้นไป ให้ฉันได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ใกล้เธอเพื่อสักวันปาฏิหาริย์จะลอยลงมาให้เราได้รักกัน
กูรู้ข่าวมาว่าโรงเรียนเนี้ย บริเวณเนี้ยแล้วก็ชั้นเนี้ย เคยมีเรื่องกันเลย
อะไรวะออย
เอ้า เฮ้ยมึงเห็นอะไรปะ